สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะว่าจะนำน้ำหอมที่เป็นโทนกลิ่นกุหลาบนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะ ซึ่งมีทั้งสายเบาและสาย dark นะคะ กลิ่นที่โบเอามารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ออกโทนกุหลาบนะคะ ดมแล้วคือกุหลาบแน่ๆนะคะสำหรับคนที่ ไม่ใช่สาวกกุหลาบมาฟังได้ค่ะ เนื่องจากว่าตัวโบเองเนี่ยอยู่ในข่ายของคนที่ไม่สามารถใช้กลิ่นกุหลาบได้ เพราะว่าคนในบ้านเนี่ยไม่ชอบกลิ่นกุหลาบกันเลยสักคนนะคะ เวลาใช้กลิ่นกุหลาบเมื่อไหร่เนี่ยจะมี reaction กลับมาทุกครั้งเลย มีคอมเมนต์แบบโอ้ยไม่ไหวแล้วคือกลิ่นมันฉุนจะต้องกลับมาล้างมือออกทุกครั้งเลยที่โบใช้กลิ่นกุหลาบเป็นมันเป็นปัญหาเนาะ <laughs> ที่เราใช้แล้วเอาตรงๆเลยคนคือคนอื่นเนี่ยเขาไม่หอมกับเรา แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่ากลิ่นกุหลาบเนี่ยก็เป็นกลิ่นที่มีทั้งคนชอบแล้วก็มีทั้งคนไม่ชอบ ในคลิปนี้นะคะก็จะ มารีวิวให้ฟังสำหรับคนที่ไม่ชอบกุหลาบก็บอกว่าหอมด้วยนะคะ ค่ะมาเริ่มกันที่สายเบาก่อนนะ สายเบาของโบนะคะก็คือตัวนี้นะคะกลิ่นที่ชื่อว่า Rose Paul Smith ค่ะ เป็นกุหลาบที่ สาวกกุหลาบต้องรู้จักถ้าเป็นคนรุ่นโบนะ <laughs> ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าโบตามหา ขวดนี้มากลิ่นเนี้ยนะคะเป็น Realistic Rose มากๆนะคะ จะบอกว่าทำไมโบถึงตามหา เนื่องจากว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นแรกค่ะ ที่โบซื้อใช้หลังจากโบหยุดการใช้น้ำหอมในช่วงที่โบคลอดลูกนะคะ โบก็หยุดการใช้น้ำหอมจนกระทั่งลูกเข้าโรงเรียนนะคะ เป็นขวดแรกๆ แล้วก็ใช้เนี่ยตอนนั้นจะรู้อายุเลยเนาะ <laughs> คือประมาณเป็นสิบปีแล้วเนาะก็ใช้กลิ่นนี้ เขามีความเป็นกุหลาบค่ะ กุหลาบแบบ กุหลาบสีชมพู กุหลาบที่ เสมือนจริงมากที่ไม่ได้ดมเข้าไปในเกสรไม่ได้ดมลงลึกไปถึงกิ่งก้านใบของกุหลาบนะคะ คือมาแค่เพียงดอกแค่เพียงกลีบดอกแบบเบาๆ มันเป็น moment จริงๆที่โบจำได้นะคะ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยโบใช้แล้วก็มีลูกค้าเจอกันสองสามครั้งเขาก็ทักทุกทีว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรช่วยจดให้หน่อย เขาไปหาซื้อตามนะคะ ตัวนี้เลยนะ เขาก็แบบหอมมากคือเขาชอบมากๆกลิ่นนี้สำหรับคนที่เริ่มต้นการใช้น้ำหอมกลิ่นกุหลาบโบแนะนำกลิ่นนี้ <laughs> หาซื้อไม่ได้จะแนะนำทำไม <laughs> ก็คือตัวเนี้ยหาซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ เมื่อก่อนยังพอหาซื้อได้นะคะ แต่มาตอนระยะหลังโบไม่แน่ใจว่าเขายกเคาน์เตอร์ออกไปหรือว่ายังไงนะคะ ตามเก็บนะคะ ตามเก็บมาเพราะว่าเนี่ยตัวเนี้ยคือตัวรุ่นแรกๆเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นจุดสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นความเป็นกุหลาบแบบโปร่งใสเหมือนจริง มีความติดเขียวเข้ามาเล็กน้อย ให้เหมือนว่ามันเป็นกลิ่นกุหลาบจริงๆนะคะ ไม่ใช่ soapy ไม่ใช่กลิ่นกุหลาบที่มีความเป็นสบู่เลยนะคะ เหมือนจริงมากๆสำหรับกลิ่นนี้นะ หอมจริงๆค่ะ คือมันเป็น moment ที่โบจำได้เลยสำหรับกลิ่นนี้นะคะ เป็นความทรงจำที่ดีจริงๆ นี่คือตัวหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้ โบมีอีกตัวหนึ่งที่มีความเหมือนคุณคนนี้เขามากๆประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวแนะนำให้ฟังนะคะ ก็คือตัว Atkinson นะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบ ที่มีความเหมือน Paul Smith มากๆ เหมือนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับกลิ่น Rose in Wonderland นะคะ ค่ะ ตัวนี้เขาจะ เหมือนเหมือน Paul Smith เลยต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้จะมีความฉ่ำกว่าเล็กน้อย มีความใกล้เคียงกันแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือ Paul Smith เขาจะมีความเป็นกุหลาบแบบกุหลาบ pure ๆ กุหลาบล้วนๆเลย แล้วก็มีความมี green note เล็กน้อยนะคะ ในขณะที่ Atkinson เนี่ยกลิ่นชื่อว่า Rose in Wonderland นะคะ เขาจะมีความเหมือนจะมี fruity เล็กน้อย อยู่ในเนื้อกลิ่นที่มีความสดใสกว่าเล็กน้อยนะคะ เป็นเพราะว่าเขาประสัญชาติเดียวกันหรือเปล่า เขาเลยทำกลิ่นได้เหมือนกันเลยนะคะ คือเหมือนเราอยู่ในสวนกุหลาบในอังกฤษเลย เพราะสองตัวนี้มาจากประเทศอังกฤษนะคะ สัญชาติอังกฤษนะคะ ทั้งคู่เลยกลิ่นคือใกล้เคียงกันเลย ถ้าเพื่อนๆตามหาตัวนี้ไม่ได้นะคะ ลองมาใช้ตัวนี้ แต่ตัวนี้คือ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ซึ่งตัวนี้ราคาถูกกว่าเยอะ <laughs> ตัวนี้ราคาถูกกว่าเยอะเลยนะคะ หลักแค่พันสองพันเองนะคะ ในการติดทนในการกระจายตัวสองตัวนี้เท่ากันนะคะสำหรับสองกลิ่นนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกลิ่น ที่โบก็อยากจะแนะนำถือว่าเป็น masterpiece สำหรับตัวนี้นะคะ ก็คือ Hermes นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Rose ikebana นะคะ เป็น Hermessence เป็นคอลเลคชันที่พิเศษสำหรับตัว Hermes นะคะ
แนะนำก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าถ้าเป็นกล่องเต็มกล่องจริงของเขานะคะ ก็จะมาเป็นในรูปลักษณ์แบบนี้นะคะ คือกล่องใหญ่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับถุงผ้าใส่มาด้วยแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเสียตังค์ซื้อขวดใหญ่ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงพอสมควรเรามาซื้อที่ Travel Size กันก่อนนะคะ แนะนำตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ Travel นะคะ สามารถเลือกได้สี่กลิ่น กลิ่นไหนก็ได้จะเป็นรุ่นธรรมดาก็ได้คือสีส้มนี้นะคะ หรือเป็นรุ่นพิเศษของเขาก็ได้นะคะ ลองมาทดลองใช้ดูก่อน เป็นรูปทรงแบบนี้ test ตรงเคาน์เตอร์แล้วก็ชอบสี่กลิ่น แต่ว่ารอดไปสามไม่รอดหนึ่งคือไม่หอมหนึ่ง <laughs> ไม่ติดทนอะไรเลยนะคะ เป็นหนึ่งตัวดีกว่าเราไปเสียตังค์ขวดใหญ่นะคะ
แล้วตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในสี่กลิ่นนี้ที่โบ test เราชอบมาก ชื่อว่า Rose ikebana เป็นชื่อของการจัดดอกไม้ของประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้คิดว่าน่าจะใช่เนาะ ไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ค่ะ ฝาขวดเขาจะเป็นหนัง แล้วก็เย็บ เย็บมือนะคะ เป็น handmade แล้วก็ตัวขวดเนี่ยจะบอกว่า เขาจะใสอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ไล่สีลงไปเป็นสีชมพูอยู่ข้างล่างอะค่ะ เพื่อนๆจะเห็น เนี่ยค่ะ เป็นสีสี coral นะคะ ไล่ลงไปข้างล่างถ้าวางเนี่ยคือสวยมาก เขาจะมีความเป็นกุหลาบที่โปร่งอีกเช่นเดียวกันค่ะ มีความเปรี้ยวตัวชูโรงขึ้นมาคือเป็นกลิ่นของรูบาร์บแล้วความเปรี้ยวก็จะค่อยๆลดลงนะคะ ความรู้สึกเป็นกุหลาบที่สะอาด ใส โปร่ง เย็น อืม ตัวนี้ถือว่าเป็น masterpiece สำหรับการเป็นกุหลาบที่ไม่ฉุน ชูความเป็นกุหลาบได้แบบเบาๆ ไม่ได้เยอะนะคะ กลิ่นโบรู้สึกว่ามีความเป็นกุหลาบแบบที่เราดมเราได้กลิ่นแบบช่อช่อกุหลาบถืออยู่ข้างๆ แล้วกลิ่นโชยเข้ามา คือไม่ได้ถึงกับเดินเข้าไปในสวนกุหลาบอะตัวนี้ เพราะว่ากลิ่นกุหลาบคือมาผสมกับรูบาร์บอะรูบาร์บ มากลบกลิ่นกุหลาบไปหน่อยนะคะทำให้รู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันผสมผสมรวมกันเลยทำให้กลิ่นเนี่ยไม่ได้ออกมาเป็นกุหลาบซะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ากลิ่นค่อนข้างสะอาด เป็นกลิ่นที่ใส สดชื่น สร้างพลังได้ดีมากสำหรับกลิ่นนี้นะคะเอ่อมีพลังนะ แล้วก็คนที่ใช้เนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ดูดีแล้วก็สง่า เพราะว่ากลิ่นนี้ค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะคะสำหรับกุหลาบสะอาดสะอาดนะ Hermessence ต้องทำใจนิดนึงในเรื่องของความติดทน เพราะว่าส่วนผสมมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ การติดทนจะน้อยนิดนึงก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่การกระจายตัวนี่ไม่ผิดหวังค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ Rose Ikebana นะคะ เริ่ม dark ขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้โบได้เป็น sample มานะคะ ก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังค่ะ เพราะเป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากของ Frederic Malle ค่ะ กลิ่นชื่อว่า Une Rose นะคะ ตัวนี้โบสเปรย์ที่ผิวนะคะ ไม่สเปรย์ลงไปที่กระดาษนะคะ ค่ะ อืม กลิ่นที่เปิดมาโบรู้สึกว่าเขาเป็นกลิ่นกลิ่นเปรี้ยวนำเข้ามาก่อน เปรี้ยวของอะไร ตัวนี้เป็นกลิ่นของไวน์แดงที่ผสมอยู่บวกกับกุหลาบนะคะ แล้วก็มีกลิ่น wood กลิ่นไม้รวมกัน เขาจะ โหกลิ่นนี้คือต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากสำหรับตัว Frederic Malle ตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบที่มีความเป็นกุหลาบกึ่งกึ่งใสอยู่ในตัวนะคะ คือทำไมโบถึงไม่สเปรย์ที่กระดาษ เพราะว่าที่กระดาษกับที่ผิวโบเนี่ยต่างกันเลยนะคะ มีความต่างกัน โบจะอ่านไม่ออกนะคะ คือจะบอกให้เพื่อนฟังไม่ได้ แต่กลิ่นอื่นเนี่ยสามารถสเปรย์ที่กระดาษได้ เนื่องจากว่าต้นจนจบเนี่ยก็กลิ่นคงเดิม แต่ตัวนี้สำคัญค่ะ ต้อง test ที่ผิว เนื่องจากว่าเป็น art อย่างหนึ่งของ Frederic Malle แต่ละคนได้กลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ พอมาสู่ที่ middle note เนี่ยเขาจะ มีความนุ่ม มีความลึกลับของการเป็นไวน์ที่มารวมกันนะคะ ไม่ได้มีความ boozy ของกลิ่นไวน์ โทนของความเป็น fruity เนื่องจากมีกลิ่นไวน์อะมารวมกัน ทำให้กลิ่นเนี้ยมีความน่ารัก ในขณะเดียวกันก็มีความสง่า แล้วก็ elegant น่าสนใจนะคะกลิ่นนี้สำหรับผู้ชายวัยรุ่น วัยทำงานที่ยังไม่เยอะที่ยังไม่สูงวัยเท่าไหร่นะคะสำหรับกลิ่นนี้นะ การกระจายตัวตัวนี้คือดีมาก แล้วก็ติดทนก็คือประมาณสัก หก ชั่วโมงนะคะสำหรับกลิ่นนี้นะคะ ที่โบ test กลิ่น Une Rose ค่ะ เพื่อนๆลองไป test ก่อนนะ test ที่ผิวยิงยาวเลยนะ test แล้วก็ทิ้งยาวเลย แล้วค่อยตัดสินใจเลือกนะคะสำหรับ Une Rose ค่ะ Frederic Malle เป็น art อย่างหนึ่งของน้ำหอมนะคะเรียกว่าเป็นการเปิดโลกของบ้านเราพอสมควร ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นกลิ่นที่ว่าโบว่า dark ที่สุดในกลิ่นของความเป็นกุหลาบนะคะ ก็คือกลิ่นที่ชื่อว่า Cafe Rose ของ Tom Ford ค่ะ ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่จะต้องสเปรย์ที่ผิวค่ะ สเปรย์ทีเดียวพอ กลิ่นเขาก็คือกระจายมาเยอะกว่าทุกตัวที่โบรีวิวไปนะคะเอ่อทั้งหมดที่โบรีวิวไปเนี่ยโบไม่ได้บอกว่าเป็นกลิ่นกุหลาบชนิดไหนนะ เราคุยกันด้วยเรื่องของกลิ่นกุหลาบเดียวกันเนาะ คือเขามีความเป็นอ่าเป็นกุหลาบ บนผิวโบคือ soft เป็นกุหลาบที่นุ่ม ได้กลิ่นขมๆนิดเดียวในตอนเปิดนะคะ โบรู้สึกได้กลิ่นขมๆเอ่อจะเป็นกาแฟหรือเปล่า กลิ่นไม่ได้ยืนว่าเป็นกลิ่นกาแฟ กุหลาบนี้คือไม่ใช่กุหลาบที่สด ไม่ใช่กุหลาบที่ใส เหมือนเราอะได้กลิ่น ภายในกุหลาบมากกว่าที่ได้กลิ่นของกลีบกุหลาบค่ะ คือมันมีความลับซ่อนอยู่ในเกสรดอกไม้ ไม่รู้สิโบว่ากลิ่นนี้คือค่อนข้างแปลกมากๆนะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบที่แปลกพอสมควร แต่แปลกแบบที่โบชอบนะคะ คือเขามีความ soft อะถ้าเขามาแบบว่าฉุนๆ dark dark ข้นๆ ขมๆ มากจนเกินไปโบก็ไม่เลือกนะสำหรับกลิ่นนี้นะคะ คือ middle note เขาจะมีความเป็น soapy หน่อยๆอะค่ะ เป็นกุหลาบแหละ แล้วก็โบรู้สึกว่ามันเป็น soapy ค่อนข้างที่จะออกไปทางสบู่ แต่สบู่ที่ดี สบู่ที่ราคาแพงหน่อยนะคะ ไม่ใช่สบู่แบบทั่วไปนะ เออ ต้องบอกก่อนค่ะ เหมือนเรา ได้กลิ่นการคั่วกาแฟอะทุกคนคือ คือมันมีความ มีความคั่วไม่ไหม้อยู่ในเนื้อกลิ่นของกุหลาบรวมกัน เข้าถึงยากนิดนึง ค่อนข้าง unique มาก หากลิ่นไหนมาเหมือนอะยากมากกลิ่นนี้นะคะ ติดทนนานมากๆนะคะ ตัวนี้โบชอบนะคะ โบใช้ ไม่บ่อยนะคะ เนื่องจากว่ากลิ่นเขาค่อนข้าง dark พอสมควร คือใช้ทุกวันไม่น่าจะเหมาะนะสำหรับใครนะคะ ตัวนี้สำหรับผู้ชายและผู้หญิง ผู้ชาย art art ได้เลย ผู้หญิงก็คือใช้แล้วก็จะรู้สึกว่า จะสง่าหน่อยนะคะ กลิ่นนี้ค่อนข้างที่จะภูมิฐานพอสมควร ไม่แนะนำสำหรับวัยรุ่นเลยนะ กลิ่นนี้ไม่เหมาะนะคะ ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่ฉุนไม่ได้บาดจมูกเลยนะคะสำหรับกลิ่น Cafe Rose นะคะ แนะนำว่าต้องไป test ก่อน ตัวนี้ห้าม blind blind ซื้อ แล้วก็ test ที่ผิว น้อง บี เอ จะอาจจะบอกเออมาสเปรย์อย่างเดียวหรือเปล่า เราจะซื้อน้ำหอม เราต้อง test ให้ชัวร์ๆราคาไม่ถูกค่ะ เสียเวลาหน่อยนะคะกับสิ่งเหล่านี้ ถ้าใครชอบความแปลกใหม่แล้วก็ unique แล้วก็เป็นคนแบบ art art chic ๆหน่อยสำหรับกลิ่นนี้คือดีเลยนะคะ ลองไปดูนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นโทนกุหลาบที่โบมีอยู่ในคอลเลคชันนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะว่ามีกลิ่นอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็กลิ่นไหนที่โบชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือเป็นกลิ่นตัวนี้ ตัว Rose ของ Paul Smith ค่ะเป็นสายเบาค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีกลิ่นไหนที่เป็นกลิ่นโปรดสำหรับกลิ่นกุหลาบนะคะ มาแชร์ในคอมเมนต์ให้โบฟังบ้างค่ะโบว่าต้องมี Blue Rose ของ Diptyque แล้วก็ Red Roses ของ Jo Malone ใช่ไหมแต่โบใช้ไม่ได้จริงๆกลิ่นนั้นนะ <laughs> เออเคยลองแล้วพยายามแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นการแชร์ในความรู้สึกความคิดเห็นส่วนตัวของโบนะคะ ให้เพื่อนๆฟังค่ะเผื่อเพื่อนๆจะลองไปหาซื้อดูนะคะสำหรับวันวาเลนไทน์ที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะสำหรับเดือนหน้า แล้วโบจะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ตอบกลับทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ